นะครับ มาคำ
จะอะไรทำไมจะ พูดอะไรเนี่ย
<laughs>
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเนี่ย
เอากันนะ วันนี้มาไหว้พญาเต่างอยเนาะพี่น้อง
อะไรลูกเลขอะไรลูกให้ยาย
มาคำมาคำมาตะลอยเอ็ดนะครับ
ไม่เอา
มาหอดคำก็เลยผ่านทางผ่านพอดี แวะเลยครับ นี่บุญหอดจอดถึงก็มาแวะ กราบไหว้ขอพร
ไปอ่านตรงนู้นเหรอ
มี
ไปอ่านตรงนู้นหรือเปล่า
มีคลิป ในคลิปมีเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่เด้อ
จำมานะสิบสองเอาตัวจะทำไหม
นะพี่น้องเนาะ ในคลิปมีตัวเด็ดๆให้ทุกคนได้ดูนะครับ
ตัวล้วงไหน
นี่ อืมเลือกเอาเลยนี่พี่น้อง แต่ว่าเด็ดสุดนี่อยู่ในคลิปที่ไปร้อยเอ็ดนะครับ เด็ดสุดนี่ อ่า เด็ดเด็ดเด็ดเนาะพี่น้อง
<laughs> รุ่นเบอร์จุดมันแล้วมันสิเซ็งกัน ออกอยู่แล้วตัวเขาเห็นค่ะ
โอ้โห ยกได้ เก่งจังเลยนี่ สุดยอดนะ นี่ครับ
อ่านอย่างได้ที่สิบสองถ้าไปอ่านทางไหนลูก อ่านคนบอก ใบญี่ปุ่นบลูก
พวกแม่นใบที่คุณบอก
เออ เลี้ยงเสลายอยู่แหละ
เนาะเออเดี๋ยวอาจจะทำดูดีลูก
ใบสิบสอง
แต่วันทำไมเห็นแม่
อ้าวล้วงไห ล้วงไห มา มาล้วงไห
เลขแปดอีกแล้ว
ได้แปดเหมือนกัน สามตัว สามครั้ง
ใส่ทำเลยเออทำเลยเหมือนยายน่ะแทงแทงลงก่อน
แปดสอง
สอง
แปดสองห้า
ทำดีๆ
อืม
อะไรมาแม่ ให้สิรู้
ทำดีๆ
ทำดีๆดูทำดีๆยายทำอย่างนั้น
ล้วงมาให้
นะล้วง
ทำแรง
ล้วงล้วงให้พุ่นก็ได้ ไป
ๆเออนั่นแหละ ตำตำลงเออ
ทำความลงหน่อย
โคขึ้นกันเลย
เรื่องนี้บ่ทำเรื่องนี้ เบิ่งแม่ยกพาเบิ่งดู
เอา
อันนี้ควรเป็นเรื่องพ่อพอไอเดียนะน้องยาย
ยกพระยกพระซะหน่อย ยกพระที่พญาเต่างอยนะครับ
หมุนหมุนพ่อ เออดูดีดีดีดูดีดูดีดี
โอ้โห
นี่ ดูสิ
ลงสูงว่าเจ้าของนี่
เท่าไหร่วะ อ๋อของยายสิบสองอ่าเราเอามาไว้เนี่ยไปดูสิ
ไปดูไปดู
กว่าลืมเอาโทรศัพท์ลงมาจากรถ
ฮะ โอ้ยได้รางวัลที่หนึ่งแล้ว
อันนี้จากเจ้รุณพารวยนะครับ
เอาสามก้อนเทียเดียวบ่ฮะ
เรามาล้วงไห
เอาเทียละก้อนบ่
เทียละก้อนสิ นี่ก็แปดแต้วแปดเหมือนกัน
แปด
อืม วันนี้เนี่ย สองที่เลยนะ อ่าล้วงล้วงห้ามมอง
เจ็ด
เจ็ด
เอามันคือเรียงกันแท้
นี่จากคลิปเลขจากเจ้รุณพารวย
เออสิบ เจ็ดแปดเจ็ดนี่บ่
เจ็ด
เจ็ดอีกเอามือบ่
บอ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 
แปดเจ็ดเจ็ด
พอแล้ว อ่า มีเลขเบิ้ลนะครับงวดนี้มีเบิ้ลนะ นี่ นี่ครับ สำหรับแอดมินรุดจากช่องเจรุนพารวยนะครับ ต้องขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ พบพอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ มื้อนี้ผ่านมาทางเต่างอยครับ ก็เลยแวะมากราบไหว้ขอพรนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าสิไป เอาหาตัวเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้อง คลิปหน้าจะไปหาตัวเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้องนะครับ เราจะไปไหนนั้น โปรดกดติดตามกด ซับรอเลยนะครับ กดติดตามรอไว้เลยนะครับ อ่า พบสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ